เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม PUBG กระทะ นะครับแล้วก็มาแชร์กันอยู่ร้านคอมกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นคนละร้านกับเมื่อกี้นะจ๊ะ วันนี้ผมจะมาเล่นดูโอนะฮะกับน้องเฟรมนะจ๊ะ
นี่ไม่มีว่ะ
เป็นยังที่บ่มี
รู้ดีรู้มากไอ้สัส
มาเดี๋ยวกูเพิ่มชื่อกูไป BC4 Gamer ไป ฮะ วันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะจ๊ะ นั่นน่ะคนรอ Invite to squad เดี๋ยวขอความกับเขา เย็ดเห็นไหม กูจะเพิ่มมูมึง เดี๋ยว
นี่
add to bucket อย่างวะ block list invite to ขอเป็นเพื่อน ไป ผมเริ่มเลยพี่เอกไม่เล่นวะ เอาละครับเรากำลังจะเริ่มเกมกันนะฮะทุกคน อาชิกาตุก็ต้องขอไปนะฮะเพราะว่าคอมก็ไม่ได้โหดอะไรสักเท่าไหร่แต่ก็แรงอยู่อะ รอฮะรอ อู้เฟรมยังชั้นต่ำอยู่นะมึงดูการแต่งตัวกูเนี่ย เดี๋ยวไป โหลดแม่ก็ได้ <laughs> โอเคฮะเราก็รอมันสักครู่นะครับ มึงกดออกก็เริ่มไหมมึงกดยกเลิกก็เริ่มไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว โอเคครับผม เกมนั่นแหละ เราจะเข้าไปเป็นแชมป์กันนะฮะในตานี้นะจ๊ะก็ถ้าไม่ได้ตอบอะไรใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคเกมเริ่มแล้วกูยังไม่ได้เข้าเลยนะ ผมซาฮะทุกคน
ไม่มีปืนมีแต่มีด ไฟฉาย มีไฟฉาย
เย็ด กูเกิดไล่เฟรมมึงต้องตายด้วยนะมือกู นี่ฮะ stream ก็จะกระตุกกระตุกหน่อยนะ
ปืนไม่มีว่ะ มีแต่ไฟฉาย
กูยิงปืนไง เฮ้ยกูเจอปืนกูเจอปืน
โน้ปืนหาย
เย็ด
ถ้าเกิดอะไรป้อมไหนว่าปืนไหนวะ
มั่วเฮ้ยกูเจอปืนกูเจอปืนเฮ้ยไม่ใช่ตัง กดอ๋อกดมุมมองกดตัววีนะฮะ ลงมาละลงมาละ อันนี้มีดอันนี้มีดมึง นี่เนาะ
มีแต่ไฟฉาย
โอ้โหกระตุก กระตุกยั่วๆไปเฟรมไปป้อมนู้นไป พี่มีปืนพี่จะปกป้องน้องเอง อะไรกูก็มาป้อมนี้ไง
เดี๋ยวกูลงนี่ก่อนก็ได้
เราต้องโอ้ เฮ้ยตรงนี้มีปืน
ป้อมไฟฉายสโคปเขา
โอเค
สโคปว่าจะปัก
โอ้
โอ้อะไรวะ
ผมเจอไฟนะฮะไฟฟ้า
ระเบิดอ๋อปลาเลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฟรมกูได้เกาะขาป่ะ
เฮ้ยได้ปืนละ
เฮ้ยอุ้ยเหี้ยอะไรวะ
ของกู
เฮ้ยเฮ้ยกูได้ลูกซองป่ะ
นี่ปืนกลนะ
มา
รองเท้ากระต่ายเอออยากได้
ตามหลุมเพาะเนี่ยมันแบบเหมือนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งฮะ แต่เบิงเอาด้วยสู กูก็บ่ได้ตอบสูดอกแต่กดติดตามให้กูนำเด้อ สำนั่นล่ะ ไป
มีปืนอะไรมั้ง มีปืนพก
เฮ้ยโว้ค่า98เว้ย บ้า
อยากได้ปืนกด
มาเลยเฮียปืนสองฮะ
มี stamina ด้วย
มี
เฮ้ยมันยิงกันมันยิงกัน
กูคือบ่ได้ยินเสียงคนยิงกันปะ
ฝั่งอี ที่มันยิงกันอยู่เนี่ย
I E
ไม่ใช่อี
N E
105 105 105
105อีกแต่ว่า เอ้ ไอ้เฮียกูอยากบวกกับเขา
เฮ้ยกูได้อะไรวะบัฟวิ่งเร็ว
เฮียอะไรนะ มึงทำให้กูวิ่ง
มันยิงกันอยู่แหละ
ไหน
รีบไม่ได้ยินเสียงเหรอ
บอ
105 105
กูไม่ได้ยินเสียงเลย
105 75เนี่ยระหว่างนั้นแหละ
มา
เออ120ก็มี
มันก็ทางเดียวกันไหมเฮีย
มันมีข้างหน้ากูข้างหน้ากูมันวิ่งอยู่ข้างหน้ากู มันอยู่ข้างหน้ากูวิ่งอยู่ข้างหน้ายิงยิงยิง
โอ้ยเฮียปืนไอ้สัตว์ มาไอ้เฮียลูกซอง
ไหนแล้ววะ ไหนแล้ววะ เฮ้ยเปิดมาละ โดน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 มันอยู่ฝั่งนู้น มันมาคนเดียวมาคนเดียวมีคนเดียวกูเห็นคนเดียว
เฮ้ยเฮียสองคน โอ้ยเฮียโอ้ยขี้ข้าเอ้ย
มีแต่ปืนพก
ไอ้เบม
เออมันไม่เห็นกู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 
อย่า มันมีสองคนมันมีสองคนโอ้ยเฮีย
ไม่ได้พูด
อื้อหือสัตว์เลยตาแรกซ้อมๆฮะตาแรกซ้อมๆ
มีแต่ปืนพก
แม่งไอ้เฮียค่า98แม่งกว่าที่หันเล็งได้แบบ อู้เขาเรียนหนีกูแล้ว ไอ้มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยสู
เฮ้ยได้ไววะ
ไว้เอา
ไวกว่าห้องไว
ทุกคนเริ่มมาเลย ไอ้มีเสียงดังก็ขออภัยนะฮะรถแรง
รถแรง ไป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 
ทุกคน คอมเพื่อนผมมาแล้วกูยังไม่มาเลย บ่รู้ว่า
โอ้ไปใฉอ่ะ
แชทร้านนี้มันภาพมันสิตัดบ่ <laughs> แต่ กันได้สู้กับเบิ่งเอาเด้อ เดี๋ยวกูสิไปย้อนเบิ่งเอาดอก เอ้า
ปืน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 
มาเลยน้อง พี่อยู่ในโบสถ์
ปืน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 
คนดีอยู่ในโบสถ์
ปืนกลปืนกลอยู่ไหน
คนโสดอยู่ในใจเฮ้ยเชี่ยปืนกลเฮ้ยไม่ใช่ปืนกลปืนรถถัง
เหรอ
เฮ้ยปืนกลปะวะ
เอาเลยเลย เฮ้ยนี่มัน
อ้าวเหี้ย
regen เลือดตลอดเวลา
อ้าวปืนเหี้ยว่ามีลูก เอ้า
UMP ก็มีด้วย
กูได้เกาะขากูได้เกาะขา
เอ้ย UMP ชื่ออะไรวะ เอ้ยชื่อ UMP ต้องกูมีป้อมปืน
เอ้า
ที่ยิงได้มั้ง
เอ้า ไอ้เหี้ย มีปืนบ่มีลูกเอามาหาชีแตกเลย
ปืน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 
โอ้ควายเออ น่ะ กูมี
เฮ้ยเสียงคนด้วยเสียงคนด้วย
เฮ้ยอ๋ออยู่นี่ลูกกระสุนนี่เหี้ยยังกูลืมเก็บ โทษโทษ
กูได้ยินเสียงคนเดิน
กูยิงทีเดียวแม่งตายห่าเลยนะเว้ย อยู่ใดอยู่ใด
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยปืนโอ้โห
เดี๋ยวละนะเดี๋ยวละนะ
ลูกซองว่ะ
ใส่รองเท้าให้เท่ากันนะครึ่งแข้งเตือนแล้วนะห้ามยาว
ใครใส่แปลกนะสวยหมด
บ่แปลกดอก
เอ๊ะขึ้นแจ้งเตือนแล้วแบบพี่บิ๊กมึงไลฟ์ stream
ยังไงสัตว์
กูมีลูกสองเฮ้ยตู้เย็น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 
กูไปดูเดี๋ยวกูไปดู
ตู้เย็นตู้เย็นรุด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 
ไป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 
ยิ้ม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  ยิ้มยิ้มยิ้ม
มีคนเข้ามาเบิ่งไปพี่เอ เย็ด
วิ่งวิ่งวิ่ง
เย็ดไอ้เหี้ยลื่นว่ะ
วิ่งมากูวิ่งมากู
อะไร
เดี๋ยวนะมาเอาของ
ไอ้เฟรมกูเจอปืนโหด เนี่ยปืนโหดสุดแล้วน่ะ
เนี่ยมีหมวกมีเกาะมีหมวกมีเกาะแล้วเกาะไหล
APA ลองเปิดดูได้ยินเสียงกูป่ะ
มีหมวกมีเกาะแล้วเกาะไหล
ฮัลโหลฮัลโหล ได้อยู่ได้อยู่
<laughs>
จำ
ยัง
บอกแล้วแคทคอมร้านเกมมันก็ยังสี่ละสู้ เวลาเขามีโอกาสมาเขาจะมาซื้อๆไอ้เหี้ยกูเจ็บ
เฮ้ยมากูพร้อมมากกูฟูแล้ว ฟูมาก กูเฟื่องฟูแล้ว
เดี๋ยววะ เวลาจะแดก
พี่เลี้ยงดิ
กด
พี่
ไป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 
มีเกาะยัง วิ่งมาเอาก่อนเกาะตัว
ถ้ามึงหญิงนะมึงหญิง
ขอสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอไฟลอย
เฮ้ยฮัลโหลนี่นี่นี่
ไปวิ่งลื่นเลยลื่นเลย
เป็นไง
เฮ้ย
ไอ้มันเทพน้องๆไปเฮียเฟรมวงไปทางไหนวะ
ไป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  ไปไหนไปไหนมีแต่ลูกซองนะ
มึงจะวิ่งออกนอกวงละ
เฮ้ยเสียงเสียงเสียง ไหนดีเรา
ปืนกูยิงทีขี้แตกอะไอสัตว์กูบอกเลย
นั่นแหละสักปืนจากเอ็นมั้ง
ไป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 
3 4 5
ไปไปไปนี่
เบรกอาร์เมอร์วิ่งมีเกาะขายัง
อ่ะ
โย
ดูมีแล้วมั้งรู้ยัง
ใกล้ชิดกับคนนั้น
มึงต้องจำไว้
เนี่ย เย้สตรีมป่ะ เย้เย้
เกมเมอร์4 ล้านซับ กูตัว
ตั้งใจตั้งใจ
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยโหกระตุกเลยสัตว์
เฮ้ย พี่พี่พี่ อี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  นั่นน่ะมึงได้ยินไหม
กูได้ยิน แต่กูไม่รู้มันอยู่ไหนไอ้เหี้ย
เออมันอยู่ไหน
เฮ้ยเฟรมกูเห็นแล้วในป่าไอ้เหี้ย
ดีเลยนานอยู่
กูมีแต่ลูกซอง
เฟรมในป่าสองตัว
สองตัวกูมีแต่ลูกซองมาแล้ว
โหไม่โดน
ไหนวะ
ในป่าในป่าในป่า
ป่าไหน
ทิศอีแหละมันวิ่งมาแล้ววิ่งออกขอบแล้ว ไม่โดนเลยเฮีย
ปัจจุบันกูยังมองไม่เห็น
โอ้ยเฮียปืนกูซูมไกลมาก เฮียมัน
อ๋อ มองจออยู่ อ๋อคุยแล้วแล้ว
ไม่โดนเลย
ยิงย้อนยิงย้อนยิงย้อนโอ้ยมันยิงสอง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 
กด
เอาลูกสองชาร์จสบอ
เฮ้ยมันอยู่ในบ้าน
เออเห็นแล้ว
ระวังมันยิงปืนกลใส่โอ้โหไอ้เหี้ยลูกซองมึงก็ได้
โอ้ลูกสองแม่ง
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันยิงสวนมันยิงสวน
ไอ้สัตว์ยิงโดนกูอีก
เฮ้ยจะมีกันจะมีกันเฮ้ยมันยิงกันมันยิงกัน
ไอ้เหี้ยเฟล ไอ้เหี้ยปืนแม่งโคตรแม่นเลย
แล้วมันนั่งไม่ได้
แต่เฟลถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เอา
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอาเดี๋ยวยิงก่อนยิงก่อน
เฮ้ยกูเห็นละ เฮ้ยโดนไอ้เหี้ยตาย
ตายเหรอ น็อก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 
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
เฮ้ยน้องเฮ้ยมันวิ่งลงมาเนินเขาแล้วเฮ้ยสองคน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 
ไอ้เหี้ยเฟรม
โว้
เป็นไงเหี้ยบอกแล้วไอ้สัตว์มือสไนระดับพระการ
มีแต่ปืนพก
เมื่อคืนมี4 คนปะ
เฮ้ยมันยิงกันเองมันยิงกันเอง
เยอะ
คนละที่คนละที่
มันจะมี3 คนได้ไงเหี้ยตีหนึ่งอะ เฮ้ยแต่ปืนยิงได้ทีละนัดแต่ยิงโดนนัดเดียวชัวร์เลยเหี้ย
อ๋อวิ่งเดินลงเขาเลยไหม
ไอ้เฟรมมึงไปเก็บปืนกลก่อน
นี่นะ
เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ปืน MP อ่ะ
โอ
กู support ไอ้เหี้ย
้ very good
ไป โอ้ยเหี้ยแม่งปืนนี้แม่งวิ่งอืดว่ะ เฮ้ยแต่แม่งมันซูมไกลนะเว้ยปืนเนี่ย
ไหนลองหน่อยมันรัวเปล่า รัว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  เออจำนวนลูกกระสุนรัว
ค่อยๆไปเฮ้ยมึงจะวิ่งออกนอกวงเหรอ
เออเฮ้ยรอดักมันไหม
ดัก
นอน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 ซัดนอนซัดนอน เฮ้ยมันมาแล้วพี่
เห็นปะ
120 120บ้าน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 120บ้าน120เดินมาแล้ววิ่งมาแล้ว สองคนสองคนสอง เห็นยังกูเดินไปข้างหน้าอย่างนี้กูหลัง เฮ้ยมันอีกแล้วมันอีกแล้ว โดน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 มันก็โดน
ไอ้เหี้ยกลับบังเกอร์ไป
เฮ้ย เห็นกูได้ไงวะ
กด F
เหมือนแบบลุกเพื่อนลุก
ลุกลุกลุกไอ้สัตว์ไปเฟวิ่ง
วิ่ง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 
กระโดดวิ่งกระโดดวิ่งกระโดด
เดี๋ยว เดี๋ยว
กลับบังเกอร์กลับบังเกอร์
เฮ้ยมันยิงกูเยอะมันยิงกูเยอะ
ปืนแรงไอ้เหี้ยปืนกูแรงอยู่ปืนกูแรงอยู่
โอ้ยิงก่อนยิงก่อนยิงเฮ้ยมันวิ่งมาฟัน
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
มันวิ่งมาฟันกูเลย
โอ้ยเหี้ย
มันวิ่งมาฟันกูเลย
โอ้ยเฟรมแจกอ่ะ
ไปไอ้สัตว์
แรง
มา
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
ละ
ซ้าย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เห็นยัง
ยังไอ้เหี้ย
นั่นข้างหน้ามึงเลยเมื่อกี้มันหันไปสู่กลางแล้วนั่นในป่าเลย
โอ้ยเหี้ย
ปืนอะไรวะโคตรแรงเลยมันเจียวตาย
ปืนอะไร
เมื่อกี้ที่มึงยิง
ของกูอะ
เออ
ไม่รู้อะ ปืนยิงรถถังไอ้เหี้ยเป็นไงทุกคนกูโหดป่ะ
โอ้โคตรแรงเลยนัดเดียวแตก
ปังไอ้เหี้ยแต่แม่งมันค่อนข้างจะยิ่งซ่านะฮะ
เอ้ยมันวิ่งมาชาร์จเลย
มา
ต้องที่หนึ่งนะ
ยาวๆยาวๆ
ต้องที่หนึ่งนะ
ไอชีเมนต์กูปลดล็อกกันเนี่ย เป็นไงทุกคน
กินข้าวเลย
ผมบอกแล้วผมเท่ อ๋อหน้ากากกูเลยดื้อ ไปทุกคนยาวๆยาวๆ เปิดเบิ้ง stream กูดูเปิดเบิ้ง stream กูดูมีคนมาไป กูจะออกซีเลนโหดได้เกมเนี่ย
ทักทายพี่บิ๊กกูหน่อยแล้ว
โบกมือทักทายโบกมือทักทายน้องๆ แชทอยู่ร้านเกมก็เฟียวได้ เฟียวเงาะ
นี่
เอ๊ะไปเฮ้ย190คนเราเบิ่ง เอ๊ะผู้ติดตามไอ้ว่าธรรมดา
กูตั้งไว้
อย่า
ดีครับเอ้ามาแล้ว
พี่เชียงไว้พี่เชียงไว้ว่าต้องเปิด
ไม่ได้เปิดไม่ได้
เขาต้องหูจักติดตาม stream มูกูยังบ่มาเลยมูเอ้ยเฮ้ย ไอ้มึงระวังนะไอ้บ้านทะเลทรายมันเกิดได้2-3ตี
โอ้ยระเบิด
เอ้ย กูยังบ่มาอยู่โอ้มาแล้ว เดจาวูเฟรมอยู่บ้านไหนวะ I spend you before
So I have a feeling
เฮ้ยไอ้เหี้ยเรากูอยู่ขอบวงแล้วเนี่ย
หวานว่ะเออเราอยู่ขอบวง
ไอ้เหี้ย จ้วงเฮ้ยเฟรมกูอยู่ตึกเดียวมึงวะ โอเคครับผม เฮาสิหาของกันยาวๆว่าต้องคุยนำดอกบ้า
เจ้าขวานไล่จาม
คนเบิงนี่บ่มีคนเบิงนี่เหี้ยแม่งกูคุยกับไผบ้า ไอ้เฟรม ตกที่สูงก็เจ็บนะเว้ย
เจ็บ
โอ้ยเหี้ย กดทีเพื่อเป็นการกินอาหารแบบเร่งด่วน
เฮ้ยนี่มัน อะไรอะ
ไป
มอสซิน่า
ลุยโซเลส
M91
ลุยปาดซอส
สไนอีกอะ
เฮ้ยไอสไนที่กูใช้มันโหดนะเว้ย
ชื่อว่าอะไรจำชื่อได้ไหม
มันไม่ใช่สไนอันนั้นอ่ะมันไอสไนของอังกฤษอ่ะ โคตรโหดอ่ะ โอ้ยเหี้ยกูเจอแต่อาหารว่ะ รู้สึกว่าเราจะอับจนนะฮะทุกคน
เราไม่เจอตู้เลยเหรอวะตู้เย็น
เอื้อ เฮ้ยเจอปืนแล้วเจอปืนแล้วโอ้ย MP40 นะ จับไปแจม ปืนจากเยอรมันนะของดี โอ้ของเพียบเลยเปิดได้ไหมเนี่ย
อุ้ยกล่องเพิ่มฟู
กล้องเต็มเลยเอ้ยเสียงใครยิง
ลูกซองอย่างเงี้ยเออได้ยินอยู่
เออ เสียได้ก่อหัวครับอาจจะมีเสียงดังก็ต้องขออภัยนะอยู่ร้านเกมไม่ได้อยู่บ้าน อยู่พ่อคอมอยู่บ้านเล่นไม่ได้กาโคตร
มาผมเล่นสายชาร์จ
ของกูมีปืนกลนู้น
เฮ้ย250 25ไอ้25ข้างหลังเราก็มี
ไหนวะ แต่รอวันรอวัน มาร่วมกันก่อนละแม่พี่น้องเอ้ย
พี่รถมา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  เอารถมาเอารถมา
ระวังนะมึง พี่เฟรมกูว่าจะบวกอย่างเดียวเลย
เนี่ยมันยิงแล้วมันยิงแล้วยิงแล้ว สองตีสองตีสองตี
อยู่ไหนวะ
อยู่ในบ้านกูมันอยู่ในบ้านกูไม่ใช่อยู่ข้างบ้านกู
เดี๋ยวเตรียม
เย็ด สัตว์อย่างลื่น ไหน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  กูปีนก่อน
เมื่อกี้มึงเปิดประตูใช่ปะ
บ้ากูปีนหลังคา
ใครวะ โอ้ซอนมาซอนเจ็บตายแล้ว ทำไม
ไอ้เฟรมบ้านนู้น
ยิง
เฮียโดนหัวไอ้สัตว์ โอ้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บ
อุ้ยเยอะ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 
เจ็บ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 
เมื่อกี้บนสุดดาดฟ้า
ไอ้เฟรมแดกแดก
มึงกินเลยกูคุ้มกันมึง
เมื่อกี้บนสุดดาดฟ้า
เออกูเห็นแล้วแต่กูมองไม่เห็นไง
กูกินแล้วกูกินแล้วกูกินแล้ว เฟรมมานี่เฟรมมานี่
เดี๋ยวมันเห็นมัน เฮ้ยมันลงแล้ววิ่งมันลงมาแล้ว
ลงแล้ว
วิ่งมันออกมาฝั่งมันออกมาฝั่งนู้นมันออกมาฝั่งนู้นออกมาฝั่งนู้นออกมาฝั่งนู้น
โอ้ยเหี้ยกระตุก
ดัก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 
กระตุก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 
รีบไปช่วยกูหน่อย
โดดโดดแล้วยิง
ไหนไอ้เหี้ยกูยังไม่เห็นเลย โอ้ยเฮ้ยเหี้ยอ้อมหลังโอ้โห เบลเบล ไอ้เหี้ยกระโปรง
อะไรวะ
เมาไม่ขยับ
ดู
เมาส์ไม่ขยับ
เออ
เดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย
ว่า ยังมีพี่เอกูอยู่หนึ่งคน
ไอ้รู้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปยังหรอกอะไร
เมาส์ไม่ขยับมันมีที่ดึงก่อนไหม
ไม่มี
ค้างไปเลย
ว่าโอ้แล้วลูกเมียมึงอ่ะ โอ้ทุกคน
เย
ตาย้ห่าแล้วไอ้เหี้ย
ชาติหนึ่งทำได้สิ่ง
สตรีมยังลื่นอ่ะ <laughs> ลื่นหัวแตกอ่ะ ลื่นหัวแตกขี้ตาไหล อะไรเฟรมมาแล้วมาแล้ว
ขอไปได้
เอาละฮะมาแล้ว
ไม่ว่าง
ตอนนี้เพื่อนผมลงไปเล่นเกมแล้วกูยังอยู่หน้านี้อยู่เลย โย่ กูรอเอ้า กูรอเอ้า
ไม่ปิดดับเอง
ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หำใหญ่ ยาว9 เมตร
จออะจอมันดับ
กูยังบ่มาอยู่
ใหญ่บิ๊ก
<laughs> เมฆยาวๆไอ้เหี้ย
เงาเงาเฮ้ยขาเข้าแบบ
บ้าโบ ให้กูปิดเกมเลย เอ้า มันบอกให้กูปิดเกม
Why?
เดี๋ยวมาใหม่สู เดี๋ยวรอผมจะคู่จะข่าว
No solar
อ๋อเวลาก็เหลืออีกครึ่งชั่วโมงฮะไม่ต้องรีบ
ทำความคิดต่อ เปลี่ยนเครื่องเลย
คอมค่อนข้างที่จะอืดนิดนึงนะฮะคอมเครื่องนี้ รอเอ้า <laughs> โอ้ยฉีกากเลย
ไอเตรียม
อะไรวะ
ร้านมึงแล้ววะ
กูจำไม่ได้
ต้องหาใช่ไหม
โอเคฮะเดี๋ยวผมขอเข้าเกมก่อน
ร้อน
เฮ้ยมีคนยิงกันอีกอะ
โอ้ เข้าเกมก่อนนะครับสักครู่ เป็นไงปฏิบัติการแคสเกมร้านคอมอ่ะ
แม่งโหดเกินอ่ะ
ไม่ไผเกิน
ของบ้านเรายังไม่แรง
ไม่มีไผเกินกูอีกแล้วคอมบานกูเล่นบ่ได้เนาะกูเล่นคอมร้านเกมก็ได้ แม่นบ่สู ดู เย็ด เย็ดมีคนดู2คนมาเอ้ยกดไลค์กดไลค์กดไลค์ให้มูหน่อยมึงต้องกดไลค์ให้มู มีไผเบิ่งเนี่ยวะ
เบิร์เรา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 
อุ้ย
มีกูคนมีบักเฟรมคนนึงแล้วก็มีไผบ่รู้แต่ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาเบิ่ง อาจจะเป็นเมียกูก็ได้ หามารอก่อนรอก่อน กูตายไป โอ้โห
โอ้ยสรุปซอง
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
มา
ไอ้ stream พี่ขึ้นยังวะ รอนานเลยด้วยสู เดี๋ยวรอ
ยังอยู่ในนี้ยังอยู่ในตี
เออเนี่ยมาแล้ว โอเค กูคิดได้เล่นปะเอ้า
ไม่รู้อีกเหรอ แกออกแม่งเลย
มาแล้วมาแล้ว
ตามมา
ไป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 กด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 
อ้าว
กดสตาร์ทนั่นแหละไปไปไปทุกคนยาวๆเอามันก็เป็นตัวผู้หญิงเหรอ เนี่ยหน้าก้อนเมฆกูยาวนานไอ้เหี้ย คนแบบเบื่อกูหรอมั้งกับบ้านเนี่ย พี่ฮะหน้าก้อนเมฆมึงโคตรยาวเลย
ลื่นว่ะลื่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มึงเริ่มเกมแล้วกูว่าจะมาหนานี้เอามึงคิดเบิ่ง แต่ว่ามันเป็นเพราะเน็ต stream ได้แหละ
ทีม
stream เน็ตมันก็อาจจะช้า ขนาดกูนั่งเรียนผู้เดียวนะปื๊ดปาดปื๊ดปาดอะไร
ฮะ มีรหัสมึงวะ
มาแล้วมาแล้วยัง บ้าจำไม่ได้แล้วไม่เคยเล่
ไอพี่ไม่ได้เข้านานใช้ไม่ได้เลย
นโดนแล้ว แล้วผม request เกมอะไรอีกก็บอกนะฮะ
เกี่ยวแล้ววะ
เนี่ย
อยากให้เล่นเกมนั้นนี้ก็บอกได้นะจ๊ะ
ถ้าโหลดคืนไม่ถูกต้องอยู่หมดเลยเนี่ยเรื่องบริโย
บิ๊กรีมาแล้วมีเสียคนยิงกัน
รอกูก่อนมึงยังมาท่านเข่าอยู่มึงยังอยู่หนานี่อยู่เลย
ได้
อ๋อกูรู้แล้ว
รอสูรอเอารอตาเปื่อยตาแฉะแล้วพวกมึงอ่ะ ตกใจนึกว่ามาแล้ว เมสซี่เอ้ย <laughs> เอาไปเถอะไปเถอะครับ ชึบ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  เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
เกิดไหนอะ
รอนาน
เกิดไหน
อ๋อกูก็เกิดในค่ายนี่แหละมา
เอาเกิดละ
ไอ้เหี้ยปืนใหญ่ยิงได้ปะเนี่ย โอเคฮะทุกคนเข้าละเข้าละ ไม่ต้องรีบฮะ อย่าว่ามึงรูทหมดแล้วอ่ะ
ป้อมอะรู้หมดแล้ว มองที่ดู
ครับวันนี้นะครับ
เบิงเบิงเบิงอายไปน้องๆอายมันเทบ
เฮ้ยมันอะไร
เฮ้ย กินเน็ตรันเชอร์ รูปหายเลยคิดดูเน็ตกากไม่กากอ่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยปืนจานเข้าหมา ไอ้เหี้ยโอ้โหแสงมันแยงตาเหลือเกิน ตอนนี้เน็ตพี่เฟรมกูไปแล้วหนึ่งลาย เน็ตพี่เฟรมหรือว่าเน็ต stream กูปะ
เฮ้ย มีรอยมาเปิดประตู
โอ้โห
มันเป็นเพราะเน็ตพี่เฟรมหรือว่าเป็นที่เน็ตกูปะ
กูมั้ง
กูว่าเกี่ยวกับคอมมึงแล้วแหละ
เออกูว่าเกี่ยวคอมกูแล้วแหละ
เออกูดูคลิปอื่นปกติ
โอเค เดี๋ยว stream ไม่ก็สู้
บิ๊ก
ฮะ เออยิงมัน
ตายละใครก็ ไม่รู้
stop stream
พูดอิ่ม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 
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาต่อกันนะจ๊ะ กับเกมนี้เหมือนเดิม PUBG กระทะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้ใดยิงกัน
กู มันยืนนิ่ง
โอเคครับผม
ยิงตายไหม
ไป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 
โอ้
เงาเงาเงา
มีแต่สไน
แคทเงา เริ่มไปละแสดงว่า stream ละ
เย็ด
อะไรวะ
อ๋อ
เฮีย
อ่ะ
เล่นด้วย ออกมาออกมาออกมา
มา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 
โอ้ยเหี้ยเพิ่งด่าแล้ว
เออยิงกันอีกแล้ว
กูว่าเล่นน้ำกูวะ
มา ตายละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ยเพื่อนกูก๊อตอยู่
มันยิงกันมันยิงกันอีกแล้ว
เย้เพื่อนอย่างก๊อต
75 75
เย้แชมเปี้ยนอ่ะ
ไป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 ได้วะ
เย้
เพื่อนแบก
เพื่อนแบก
เฟรมเรายังไม่เคยได้เลย
กูได้มากสุดแค่ที่2เอง
ทำไมกู stream สดแล้วมันบ่ได้วะ
เฮ้ยยิงกันรู้เลย
นี่นี่นี่อยู่ตรงกลางด้วยเออ
เบิ่งไม่ดู
เพื่อนแบกไอ้เหี้ย
เฟรมไหนวะ
อย่างก๊อต
วิ่งวิ่งไปแล้ว
เจ๊หนึ่งตัวไอ้เหี้ยค่ะ
อีมันขับรถมาดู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 มันอ้าแขนมันอ้าแขน มันมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ดูไปใกล้ดูไปใกล้
บิ๊กใส่รอดอนะพอนอครับ
วิ่งข้างหน้ากูเลย
เฟรมกูเห็นแล้ว
มา
ไอ้เหี้ย เหี้ยเฟรมปืนแม่งดีด
ไม่โดน
โอ้เท่เต็มนี่หว่า
มาลงมาแล้วหนึ่งคนมาลงจากรถหนึ่งคน
ตายม็อบ
หมอบไปเลยไหมคนมารถหรือคนข้างล่างรถ
มึงเล่นไอดีไหนเนี่ย
พี่ข้างหน้ามึงอะ
โอ้ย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 ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ stream กูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เจ็ด
stream ยัง
มาแล้วพี่
stream กู stream หรือยัง
มันเป็นอะไร
ฮัลโหล
เฮ้ยมันเฮ้ยเหี้ย
เพี่เชิญมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเนี่ย
เป็นอะไรวะ
ตายแล้วมึงไอ้
ไอ้เหี้ย
พี่เชิญมาเพี่
เหี้ย
เปิดโหมดแวนการ์ด ไอ้เหี้ย
กูเฟรมกู
มันเป็นอะไรวะ
เงียบไม่ขึ้น แอดมาดีนะเหีย
ไม่มีอ่ะ
เหี้ยมันเปิดโหมดแวนการ์ด
กู stream หรือยังเนี่ย
เอ็มไม่ได้ดีกูมีอันเลียเลย
โอเคครับเอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Bigkung Channel กันอีกแล้วนะฮะ
นี่เลเบอร์ลันจับ อ้าว
หลังจากที่เมื่อกี้ stream เกิดการขัดข้องไปนิดหน่อยนะจ๊ะเราก็จะมา stream ใหม่นะครับ โอเค
ด้วย
ไอ้วายเหี้ย
กำลังมาละ
อยากเอายัง
รอสักครู่
ชอบตัวผู้หญิงด้วย
ไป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 
เพิ่มอะไรไหม
อ่ะเพิ่มดิ
เดี๋ยวกูไปแก้ไขชื่อคลิปทีหลัง กู stream ก่อนยาวๆ stream กูเป็นที่อะไรกูอยากจะรู้
มึงยิ่งเป็นไรวะมันร้องแล้วก็วิ่งมาหากู
บ้ามันเปิด skill ไง
ทำไมเราไม่มีวะเรียกปืนของแวนการ์ด
มีอยู่มีอยู่
ไงเพิ่มยัง ไม่เห็นว่ามันเพิ่มเพื่อนแล้วนี่
เย็ด
เออ
มึงมาแล้วกูยังไม่มาเลยเฟรมเอ้ย ช่างมันไอ้เหี้ย stream ไม่ stream ก็ช่างแม่มัน
กูตั้ง
ไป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 
ปีที่แล้ว
เนี่ย ดูได้อย่างเดียว
เยสกูเจอกระโปรง กระเป๋าแค่
โอเค เดี๋ยว กูเข้า Google Chrome ก่อน โอเค ไปถ้ามัน stream อยู่ก็
ออฟไลน์
อดทนนะทุกคน
หรือเปล่า
รอผมหน่อย อ๋อไอ้เหี้ยมีเหี้ยอะไรกูเก็บ ไม่มีอะไรเลย
ใช่เหรอเข้าใหม่
เฮ้ยกูอยู่บังเกอร์กูอยู่บังเกอร์ เอา
เดี๋ยวกูออกเข้าใหม่ด้วย
มาละมาละ โอเคโอเคได้ปืนกลได้ปืนกล
จัดบอกว่าใส่รหัสอะไร
ไม่มีเลยปืนกลกู
กูดูก่อนใน YouTube กูไอ้เหี้ย
กูเจอขวานไล่จับ
อ๋อ
ฮัทใช่
YouTube เน็ตอะไร YouTube
skill มันกดยังไงวะ skill
รู้ป่ะ
เฮ้ยใครยิงวะ
กูยังไม่มาเลย กูเข้ากดออกเลย
อยู่นอกวงเฉย ปืนก็ไม่มี
เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะฮะทุกคน
ปืนก็บ่มี
แม่งเอ้ย พีเอกูยังบ่ได้เล่นอยู่เหลืออยู่3เหลืออยู่27นาทีบ่ กูเล่นแล้วแต่กูยังไม่เต็มอิ่มเลย
เฮ้ยได้ปืนมาแล้ว
ไม่ต้องมาเฮ้อเฮ้อตืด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 
I'd never played a day of organized
ยังอยู่ไหมเนี่ย ฮัลโหล เอา เอา
สมมติการเด่น
ไอ้เหี้ย
ถึงตาต้องมาว่ะ
เดี๋ยว โอเค
ลูกเมียลูกเมีย
เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผม
รักเมีย ปล่อยเขาไป
Bigkung Channel นะฮะ
เรื่องของครอบครัว
หลังจากที่ stream ที่แล้วมันขัดข้องไปนะจ๊ะ
เขาจะไม่ได้เจอกันแล้ว
ผมก็มา stream ใหม่แบบนี้แหละ จะได้ดูดีมีราคี
เฮ้ย
เฟรมบังเกอร์มาเข้ามาคนยัง
เฮ้ยบ้านกูแม่งคฤหาสน์ว่ะเขาสวย อยู่นี่ไอ้เหี้ยไม่ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกาะเพียบเลย
เฮ้ย
อุ้ย snipe
อะไรวะ
มอซินมอซิน
เอา แว่นกันแดด
เยส scope ไอ้เหี้ยเฟรม
นะ
กูได้ snipe แล้ว
พูดได้แล้วมีสโคปด้วย
ไหนวะ
ชิวครับ
ยัดไว้ยัดไว้
เฮ้ยกูอยากได้
เดี๋ยวซูมดิซูมดิ
บิ๊กสโคปกูเลยวะ
เฮ้ยเหี้ยโคตรเท่
คูณ2เลย
เยสแม่งโอ้โหแม่ง scope
เฮ้ยเกาะ
กู stream ยังกูเออโอ้ยพี่เฟรมเอ๋ย
แตก เฮียเห่อกล่องไอ้สัส
กูเพิ่งเห็น
เอาเชียเปิดไม่ได้อีก
C C C U
กูน่าจะพูดเลยว่ามีคนไม่ต้องแล้วแหละ
แล้วไม่ได้ยินเสียงตีนด้วย
พี่เฟรมกูจะตายหายังนะ กู
ต้องบอกว่า
เอาไอ้เชียกูหาทางขึ้นไม่เจอ
ครับวันนะเสียชีวิตไปแล้ว
มึงเป็นคนไลน์นะเว้ย มึงก็ต้องของจริงเลยดิ
มึงดูดิ
บวกเลยปะทะเลย
มันเป็นแผน
stream กูยัง stream อยู่ไหม
เออมันเป็นแผน
ไม่
มันไม่ขึ้นอย่างนั้นว่ามันชุบได้
มันหมุนนะเว้ย
สุดได้
มันเป็นแผนอันนี้ทำให้บิ๊กแจ้งเกิด
โชว์
แค่ภาพมัน
ภาพเกิดไป
ไอเฟรมของกู stream อีกรอบเนี่ย
ไปเก็บศพกูเก็บศพกูชุบได้ชุบได้ ชุบตรงกองไฟอ่ะ
ใช่เหรอวะ
อืม
แล้วเกิดเลย
เกิด ไม่รู้จะเกิดยังไงเก็บ
เฮ้ยเฮียกูได้ยินเสียงคนเปลี่ยนแม็กข้างหูกู
เดี๋ยวกูช่วยหาเดี๋ยวกูช่วยหา
เฮ้ยอันนี้ช่วยหาได้เลยเจ๋วอะ
กูหมุนได้ยังไม่โกง
อุ้ย
อุ้ยเกาะมันเครื่องฟู
เย้แม่
เกาะ
<laughs> ไอ้เย้แม่
ก่อนจะใครวะ
มึงดูเกาะมาดิโอ้โห
โอ้ไอสัตว์เอ้ย
จะใครวะ อ่ะ
จัดได้วัวเข้าเร็ว
มาไอ้เฮียต่อ
แล้วดูไม่ได้วะ
กู stream จริงหรือเปล่าเนี่ย
นั่นละมา มึงเตรียมชวนเลยสัตว์มึงไม่ได้เล่นเลย
เบิ่งดู
ไหน
อันนี้มีแข่งอะไร
มันแจ้งเตือนกูอีกรอบไหม
เออเนี่ยขึ้นแล้ว
มันไม่มีคู่สำคัญอ่ะมีวัวไหม
เราลองดูดิ
นี่ใช่ไหม
ไปคุง
ชวนละ
ลองดู แต่ถ้ามันขึ้นอย่างนี้มึงลองดูดิ
วันนี้คิวก็เล่นเกือบดีแล้วเฮียเสียท้ายเกมตลอด
หรือว่าไม่ขึ้น
อันเก่านะเว้ยเนี่ย
อุตส่าห์หีแมนบ่ต้องไล่หีแมนแบบ
เลย
ทารอนเริ่มมา
ไล่แค่พันนั่นแหละ
คือทารอน
กิน